สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell วันนี้ขอคุยเรื่องเป๊กผลิตโชคหน่อยนะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบน้องนะเสียงดีนะครับเสียงดีมาก แล้วก็น้องเคยอยู่ดิสนีย์คลับมาก่อน นั่นก็คือรายการของน้องเมื่อเมื่อครั้งที่ตอนเป็นเด็กอะเนาะเออและล่าสุดเนี่ยก็แอบตกใจเหมือนกันเอาวันนี้หยุด stop หมอลำแป๊บหนึ่งเลยครับเดี๋ยวขอวัยรุ่นอ่ายุค เก้าสิบ ก่อนนะครับ กว่าเป๊กจะดังได้ขนาดนี้ก็ต้องโอ้โหนะ มันเหมือนเป็นการหาประสบการณ์อะแล้วก็แฟนคลับเป๊กคือเยอะมากๆนะครับ มีหลายคนเห็นคลิปแต่ไม่ได้ตามข่าว ผมเลยขอสรุปเลยละกันนะ เรียงลำดับเหตุการณ์คร่าวๆกรณีเป๊กณในปั๊ม ดังนี้นะครับเริ่มต้นที่เป๊กสังสรรค์กับเพื่อนน่าจะเลี้ยงวันเกิดเป๊กล่วงหน้าณร้านอาหารแห่งหนึ่งถึงเที่ยงคืนคือสนุกสนานนะอ่านนานๆเจอเพื่อนก็ มีเมาแน่นอนแหละอะจากข่าวที่มีทั้งไวน์โอ้โห ไวน์ด้วยทั้งโซจูอะตีกันไปอีกและเพื่อนก็สั่งเบียร์มาอีกหกขวด ไม่เมาได้ยังไง เป๊กดื่มเท่าไหร่แต่คงหลายขนาดนั่นแหละเพราะจากเหตุการณ์ต่อมารู้ชัดเลยว่าน้องเมามาก แล้วก็เหตุการณ์ต่อไปนะครับคือน้องเป๊กเมาขาดชนิดที่สามารถทำอะไรที่มันแปลกๆได้ในสภาพที่ตรงกันข้ามกับนิสัยส่วนตัว เวลาปกติเนี่ยเรียกว่าถ้าได้สติคงตกใจมากๆเพราะว่าเป๊กนะครับเป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลยนะถ้าไม่เมานะครับนิสัยดีมาก ก็จากคลิปที่มีทั้งนั่งหลับข้างทางทั้งเดินดุมๆๆๆนะครับแล้วก็แถมไปยืนขวางถนนปีนป้ายขึ้นไปบนรถแท็กซี่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นไปฟุบเหมือนจะอยากหลับบนกระโปรงรถกระบะอะไรประมาณนี้นะ ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ารั่วนะครับรั่ว รถกระบะเนี่ยด้วยความที่ตกอกตกใจไงเฮ้ยใครมาขึ้นรถกูวะยังไงวะจึงขับรถอย่างระมัดระวังแล้วรีบเลี้ยวเข้าปั๊มและเรียกให้เป๊กเนี่ยลงจากฝากระโปรงรถอย่างงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะแน่นอนว่าทั้งกลัวทั้งไม่พอใจนะครับ สี่คืออะไรฮะ แม้จะยังเมาไม่รู้เรื่องแต่ด้วยสัญชาตญาณแบบอัตโนมัตินะไม่ใช่อัตโนนาโถนะครับอัตโนมัติเนี่ยแหละ ด้วยสัญชาตญาณเหมือนคนเมาที่กลับบ้านได้แต่จำอะไรไม่ได้อันเนี้ยเมาหนักเคยเป็น <laughs> แอดยูเคยเป็น แว็บหนึ่งจึงกราบและกอดขอโทษโชเฟอร์กระบะด้วยความรู้สึกผิดในสิ่งที่ทำไป เรื่องที่น่าเคลียร์กันได้หรืออาจจะจบลงแค่ตรงนั้นน่ะถ้าหากคนขับรถของเป๊กตามมาทันและพาเป๊กขึ้นรถกลับบ้านไปแต่บังเอิญมีไรเดอร์ผู้เห็นเหตุการณ์ในปั๊มปลีตัวเข้ามาเลยเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะพลเมืองดีเอออันนี้ชื่นชม หนุ่มไรเดอร์ผู้ที่อ้างว่าเจอขี้เมาอาละวาดเป็นประจำในยามค่ำคืนเป็นเหตุผลที่ต้องพกมีดไว้เพื่อป้องกันตัวขอโทษนะครับคือเขาไม่รู้หรอว่านี่คือเป๊กผลิตโชค เขาดูไม่ออกใช่ไหมครับหรือยังไงเป๊กเนี่ยค่อนข้างดังนะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะต่อครั้งเนี้ย มันก็เหมือนกับเป็นการเข้าใจว่านี่คือขี้เมาอีกคนที่กำลังป่วนประสาทและอาจจะทำร้ายคนในรถกระบะจึงพุ่งเข้าไปพูดจาและคงน่าจะต่อว่าอะไรกันแรงๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับเพราะดูจากแฟนตัวเองก็พยายาม ยื้อหยุดไว้นะครับ และตัวเป๊กก็ มีอาการปรี๊ดแตกนะครับมีปฏิกิริยาทันทีกรี๊ดหรือเปล่าหรือยังไง เอองงอ่ะ แล้วก็เป๊กที่ยังเมาไม้ไม่มีสติแบบคนปกติ แต่จิตใต้สำนึกของเขาอ่ะและสัญชาตญาณคงฟังออกว่าเออไรเดอร์พูดจาไม่เข้าหูจึงพุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่เป๊กเหวี่ยงหมัดแกว่งแขนแบบสเปะสปะไม่เป็นมวยโดนบ้างไม่โดนบ้างนี่แหละคือสิ่งที่น่าสงสารจริงๆสงสารเป๊กนะสงสารที่ว่าทำไมปล่อยให้ตัวเองเนี่ยดื่มหนักขนาดนี้นะเป็นทาสของสุราแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ารู้ว่าเป็นแบบเนี้ยรู้ว่าดื่มหนักแล้วเครียดแล้วมันต้องระบายมันต้องมีการปะฉะดะหรือปะทะหรือการชกต่อยอะไรเนี่ยคือเพื่อนๆช่วยเตือนด้วยนะครับว่าให้น้องหยุดเลยนะ เพราะว่าปกติน้องเป๊กเป็นคนดีมากเป็นคนน่ารักนะครับมี การช่วยเหลือเรื่องบุญเรื่องอะไรน้องช่วยหมดเลยนะครับจนแฟนคลับทุกคนรักเป๊กมากแล้วก็ทำบิลบอร์ดให้เป๊กทุกปีเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะอ่ะ เป๊กที่ยังเมาไม้ไม่มีแม้แต่สติแบบคนปกติแต่จิตสำนึกและสัญชาตญาณเนี่ยคือเขาฟังออกเรื่องไรเดอร์นะประมาณว่าพูดจาไม่เข้าหูอ่ะเออแต่ไรเดอร์เนี่ยก็หลบหลีกแบบไม่ทันตั้งตัวแถมไม่รู้ด้วยว่าหมอเนี่ยคือเป๊กหรืออาจจะคุ้นๆหน้าเออเขาไม่รู้จริงๆเหรอหรือยังไง เขาจำไม่ได้เหรอว่าเนี่ยคือเป๊ก เนี่ยมันงงไงแต่ก็ตกใจและไม่พอใจซะก่อนที่โดนต่อยจึงตอบโต้และรีบงัดมีดพกออกมาฟาดฟันป้องกันตัวเองไว้ก่อนแม่แห่แค่นี้ก็พกมีดนะครับอันตรายมากๆเลยบังเอิญมีดปาดไปโดนคางเป๊กโอ้โห สุดท้ายน้องล้มนอนฟุบแน่นิ่งกลางปั๊ม อันนี้น่าสงสารนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นจากการดื่มสุราแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยขาดสติ เมื่อเราขาดสติเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมันแย่มากๆนะครับถามว่าทำไมถึงพูดเรื่องเป๊กใน หมอลำพาไปเพลินเป๊กไม่ใช่หมอลำนะครับแต่ที่พูดคือเป๊กก็เป็น คนที่คนหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็แอดดิวเคยร้องเพลงของเป๊กประกวดนะครับเลยอยากจะเอามาอ่านให้ฟังเผื่อหลายคนอยากจะฟังข่าวเป๊กบ้างนะครับ ไรเดอร์ที่กำลังโกรธเขาทำยังไงอ่ะ จากในคลิปที่แอดเห็นนะคือเขากระทืบเลยกระทืบซ้ำกระหน่ำ ที ดับเบิล ดี เอ็น นะครับตีนนะนะ <laughs> นะครับใส่เป๊กอย่างสะใจไปหลายทีณเวลานั้นเราก็นะ ได้คนขาดสติอีกคนโดยไม่ต้องเมานะครับจากทีแรกจะเป็นพลเมืองดีคิดเข้าช่วยโซเฟอร์รถกระบะกลับกลายเป็นคู่กรณีผู้ก่อเหตุไปซะงั้น ต้องข้อหาทำร้ายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บอาวุธที่พกมาอะไรเงี้ยก็เป็นที่สาธารณะด้วยนะครับคอนเสิร์ตก็เลื่อนเลื่อนไปอ่ะเนาะเลื่อนต่อไป ไรเดอร์ให้สัมภาษณ์ภายหลังนะครับรู้สึกผิดที่ทำเกินกว่าเหตุพร้อมกราบขอโทษเป๊กออกสื่ออ่าอันนี้ใช้ได้ใช้ได้แต่ขอพูดเรื่องเดียวเถอะเวลาจะไปไหนเนี่ยคือไม่ต้องพกมีดขนาดนั้นก็ได้นะครับมันอันตรายนะคนเมาก็คือคนเมาดูให้ออกว่าเมาถ้าเมาก็ปล่อยออกไปเลยนะเดี๋ยวอ่าก็จะมีคนมาช่วยกันเอง เป๊กที่บาดเจ็บแน่นิ่งไปสักพักโดยไม่มีใครดูดายด้วยความยังเมาไม้แต่ยังไม่มีแรงทำให้ไม่รู้ตัวว่าเป็นผู้บาดเจ็บอยู่ๆเฮียก็ลุกขึ้นมาวิ่งไล่ผู้ชายอีกคนอย่างงงๆทั้งๆที่ตัวเองโดนฟันคางนะ ตัวเองเพิ่งโดนฟันคางนะ คนในปั๊มก็งงๆอะสิไรเดอร์คู่กรณียิ่งงงใหญ่เพราะน้องเป๊กวิ่งผ่านหน้าไปอย่างไม่สนใจและน่าจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเพิ่งปะทะกัน ใครเคยเมาหรือเห็นคนเมาคงเข้าใจอาการน่ะแหละเนาะว่ามัน เนาะพูดยากอะ คือหลังจากนั้นไม่นานนะครับเหตุการณ์ก็น่าจะคลี่คลายเฮียน่าจะ เริ่มส่างเริ่มรู้สึกตัวครับประมาณนั้นนะครับเพราะข่าวว่า ร้องขอความช่วยเหลือจากอาการบาดเจ็บจบลงที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ที่มาและพากันไปโรงพยาบาลเรื่องนี้ก็คงยังไม่จบเพราะอนาคตของเป๊กก็ยังคงยังไม่จบอยู่ดีขนาดคอนเสิร์ตยังเลื่อนเลยคนที่ไป จ่ายตังค์ซื้อบัตรเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปคืนใช่ไหมเอาเอาเงินคืนคนที่ซื้อบัตรเออเชื่อว่า หลายคนคงให้อภัยกับเคสนี้นะครับแต่ก็ไม่อยากให้เป๊กไปดื่มนะคอนเสิร์ตอาจจะจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ส่วนบทความนี้ก็นะยังคงต้องไม่จบอะด้วยความรักและความเป็นห่วงจึงจะ ต้องคิดว่านะคนล้มอย่าข้ามเชื่อว่าเป๊กคงเสียใจไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นหากมีความเห็นกรุณา เม้นอย่างสุภาพชนละกันนะครับเพราะว่าเรามองว่า อะไรต่างๆที่ผ่านเข้ามาเนี่ยในเรื่องของการไม่มีสตินะครับ เราควรที่จะอยู่กับความเป็นจริงดีกว่าแล้วก็อะไร ที่มันปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธแล้วก็แอดดิวเชื่อว่าเขาต้องรู้ตัวเองอะแหละเพราะว่าเวลาเขาเมาเขาเป็นยังไงถ้ายิ่งเกิดเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนทุกคนรู้หมดเพื่อนก็ต้องห้ามปรามด้วยนะไม่ใช่ว่าให้เป๊กดื่มอย่างเดียวเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะบอบบางและด้วยความที่ว่าเป๊กเขาเป็นสไตล์แบบคุณหนูว่าสไตล์แบบ นักร้องที่มีคุณภาพอะประมาณว่าสะอาดทุกอย่างแต่ทุกคนก็แค่ตกใจว่าเออมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงทำไม น้องถึงทำแบบนี้นะขนาดโดนฟันคางแล้วยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองโดนฟันเลือดออกยังคิดว่าตัวเองแบบไม่ได้ผ่านเรื่องราวที่มันร้ายๆมาอะไรประมาณนี้เนี่ยคือคนขาดสตินะครับเป็นกำลังใจให้กับเป๊กและคู่กรณีแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ